สวัสดีครับสำหรับในครั้งนี้เราจะมาทำลักษณะฟูฟูดูปุกปุยปุกปุยให้กับวัตถุใน Adobe Illustrator 2025 กันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำกับตัวสอเสือตัวนี้เป็นตัวอย่าง ซึ่งเครื่องมือที่เราต้องใช้หลักๆ ก็จะประกอบไปด้วยเครื่องมือ Pathfinder แล้วก็เครื่องมือ Stroke ซึ่งสามารถที่จะไปเรียกหรือว่าเปิดได้จากเมนู Windows แล้วก็เลือกไปที่รายการ Pathfinder แล้วก็ Stroke ตามลำดับ ก่อนอื่นก็จะคลิกเลือกที่ตัวสอเสือ และก็ไปที่เมนู Object จากนั้นเลือกไปที่คำสั่ง Expand สำหรับตรงนี้ดูให้แน่ใจนะครับว่า Object และ Fill ถูกติ๊กเลือกไว้ จากนั้นก็กดปุ่มโอเค รูปแบบของสอเสือที่ผมนำมาใช้งาน โครงสร้างเขาถูกแบ่งเป็นส่วนย่อยๆ เช่น ส่วนที่เป็นหาง และก็ส่วนที่เป็นหัวตรงนี้นะครับ ดังนั้นผมก็จะใช้เครื่องมือ Pathfinder เพื่อรวมวัตถุทั้งหมดให้เป็นชิ้นเดียวกัน ที่หน้าต่าง Pathfinder นะครับ คลิกมาที่คำสั่ง Unit จากนั้นก็จะสลับลักษณะการแสดงผลของสี เปลี่ยนจาก Fill ไปเป็นแบบ Stroke ครับ ที่บานหน้าต่าง Stroke กำหนดความหนาของเส้นขอบของวัตถุตามความต้องการนะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นผมจะกำหนดไว้ที่ 20 หลังจากนั้นในส่วนของ Cap เลือกเป็นแบบ Round Cap Corner เลือกเป็นแบบ Round Joint Align Stroke ก็จะยังคงเลือกเป็น Align Stroke to Center อยู่นะครับ จากนั้นคลิกเลือกไปที่ Dash Line ครับ จากนั้นเลือกลักษณะของการจัดเรียงของเส้น dash ได้ตามความต้องการนะครับ มี 2 ตัวให้เลือก ของผมจะเลือกเป็นแบบ Align Dash to Corner and Path End นะครับ หลังจากนั้นมาปรับค่าในส่วนของ dash ครับ ซึ่งค่าตรงนี้ถ้ามีค่าสูงมากขึ้น ลักษณะของตัว dash ก็จะมีลักษณะเป็นทรงยืดออก ถ้าเป็นศูนย์อย่างตอนนี้นะครับ ตัว dash จะมีลักษณะเป็นทรงจัตุรัส และเนื่องจากผมเลือกในส่วนของข้างบนเป็น round cap แล้วก็ round joint รูปร่างที่จะได้ก็จะเป็นรูปทรงกลมในกรณีที่ dash เป็นศูนย์นะครับ เดี๋ยวถ้าลองปรับค่าขึ้นนะครับ วิธีการปรับค่าตรงนี้ขึ้นก็อันดับแรกให้สังเกตว่า cursor beam เราอยู่ในช่อง dash นะครับ แล้วก็ตัว cursor เราก็ควรจะอยู่ในช่อง dash แบบนี้ แล้วก็ลองหมุนล้อเมาส์ตรงกลางนะครับ ถ้าเราหมุนไปข้างหน้าตัวเลขก็จะเพิ่มขึ้น ก็จะสังเกตว่า dash ก็จะมีลักษณะที่ยืดออกแบบนี้นะครับ ถ้าหมุนล้อกลับมาด้านหลัง ตัว dash ก็จะลดขนาดลง หรือว่าหดสั้นลง ซึ่งในเคสนี้ผมเลือก cap เป็น round cap แล้วก็ corner เลือกเป็น round joint ลักษณะรูปร่างของ dash ก็จะเป็นรูปวงกลม ซึ่งตอนนี้จะยังไม่เห็นนะครับ เนื่องจากว่า gap ยังไม่มีการกำหนด การกำหนดค่าของ gap ก็จะทำเช่นเดียวกันกับ dash นะครับ ก็คือเมื่อเราคลิกเมาส์ลงไปที่ช่องของ gap แล้วนะครับ หมุนล้อเมาส์ไปด้านหน้าก็จะเป็นการเพิ่มตัวเลขขึ้นไป ตอนนี้ก็จะเริ่มเห็นนะครับว่าระยะห่างระหว่าง dash แต่ละตัวก็จะเริ่มขยับออกจากกันนะครับ เราก็จะเริ่มเห็นจุดของ dash เป็นทรงกลมแบบนี้นะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็สามารถที่จะปรับได้ตามความต้องการครับ การปรับค่าสามารถที่จะใช้การหมุนล้อเมาส์ตรงกลาง เหมือนที่แนะนำไปหรืออาจจะใส่ตัวเลขเข้าไปตรงๆด้วยการคีย์ก็ได้นะครับแล้วก็เราจะปรับร่วมกันกับ wedge หรือว่าความหนาของเส้นเพื่อให้ได้ความหนาของเส้นตามความต้องการ ลองปรับ 3 ค่านี้ตามความต้องการครับเดี๋ยวผมจะลองปรับค่าความหนาของเส้นไปที่ 40 ครับ แล้วก็จะปรับในส่วนของแกปมาประมาณนี้นะครับเหมือนจะยังไม่ได้ดังใจครับเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนไปสัก 75 นะครับสำหรับขนาดของเส้นจากนั้นแกป เอาประมาณนี้ครับค่าทั้งหมดก็สามารถปรับเองได้ตามความต้องการนะครับ ตอนนี้ถ้าดูแบบเร็วๆไวๆเราก็จะเริ่มเห็นว่ารูปร่างของตัววัตถุหรือว่าตัวสอเสือก็จะเริ่มมีขอบที่ฟูฟูปุยปุยแล้วนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปผมจะลงสีพื้นนะครับคลิกไปที่ตัววัตถุ กำหนดสี fill เป็นสีที่ผมต้องการซึ่งตอนนี้จะใช้เป็นสีดำก็จะได้ลักษณะแบบนี้ครับและสำหรับในเคสนี้ผมก็จะเปลี่ยนเขาเป็นวัตถุเพื่อนำไปใช้งานในลักษณะอื่นๆต่อนะครับก็จะคลิกเลือกที่ตัววัตถุไปที่เมนู Object แล้วก็เลือกไปที่ Expand Appearance จากนั้นไปที่เมนู Object อีกครั้งหนึ่ง ไปที่ Expand ครับคราวนี้ ที่กรอบโต้ตอบ Expand ก็เช็คให้แน่ใจว่ารายการ Fill รายการ Stroke ถูกติ๊กเลือกไว้นะครับก็กดโอเคครับ จากนั้นไปที่เครื่องมือ Pathfinder ครับในส่วนของ Shape Mode คลิกเลือกไปที่คำสั่ง Unite ครับวัตถุก็จะถูกรวมเข้าด้วยกันก็เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองสลับลักษณะการแสดงผลจากการลงสีพื้นไปเป็นสี Stroke ดูนะครับก็จะได้ลักษณะของรูปร่างรูปทรงของวัตถุ ที่มีความฟูฟูปุกปุยปุกปุยตามตัวอย่างนะครับแล้วก็ในกรณีที่รู้สึกว่าจังหวะจะโคนของเส้นขอบเท่ากันเกินไปนะครับก็อาจจะมีการแต่งเติมนิดหน่อยเช่นผมจะใช้รูปทรงกลมนะครับมาวาดเพิ่มเติมลงไปแบบนี้ กดแป้นชิปนะครับตรงนี้เพื่อให้ทรงกลมมีขนาดเท่ากัน วางตำแหน่งตามความต้องการนะครับจากนั้นเลือกวัตถุทั้ง2ชิ้นนี้พร้อมๆกันแล้วก็ไปที่ Pathfinder เหมือนเดิมครับแล้วก็ติ๊กเลือกไปที่คำสั่ง Unite ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ครับก็ลองใส่จุดอื่นๆอีกสักจุดหนึ่งนะครับ เช่นเดียวกันนะครับเลือกวัตถุทั้ง2ชิ้นแล้วก็ที่ Pathfinder ติ๊กเลือกไปที่คำสั่ง Unite ครับ ก็จะได้ลักษณะออกมาแบบนี้ครับเดี๋ยวทดลองใช้กับวัตถุอย่างอื่นดูบ้างนะครับ เช่น รูปสี่เหลี่ยม ตรงนี้เส้นขอบผมจะใช้สัก 40 ครับจากนั้นก็ cap นะครับเลือกเป็น round cap corner เลือกเป็น round joint ติ๊กเลือกตรง dash line นะครับแล้วก็ตรงนี้เลือกตามความต้องการครับว่าจะเลือกลักษณะการเรียงตัวของ dash ยังไงนะครับตรงนี้เป็น0นะครับเพื่อให้ได้รูปทรงกลม จากนั้นก็มากำหนดในส่วนของ gap ครับ ตรงนี้ถ้าโอเคก็ใช้งานต่อได้เลยนะครับหรืออาจจะปรับให้หนาขึ้นอีกสักเล็กน้อยตามความต้องการครับ เดี๋ยวผมลองลงสีพื้นเป็นสีดำเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ โอเคครับ พอเป็นคอนเซปต์สำหรับนำไปประยุกต์ใช้งาน ก็หวังว่าทั้งหมดนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ไว้ยังไงพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสำหรับในครั้งนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ